ในเมื่องานศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิด ไม่อาจวัดได้ เราจึงขอตัดสินจาก ทำผลงานเสร็จก่อนก็ชนะไปเลยจริงอะเสร็จพร้อมกัน แต่ถ้ากลับไม่โกง
ผมกลัวไม่มีผม
เป็นอะไร กลัวไม่มีผม take care พี่เขา งั้น แปลว่าน้องกราฟจะต้องเป็นคนที่ถูกทำโทษ
ครับ
ส่วนมิวจะเป็นผู้ลงโทษ เรามีอุปกรณ์ลงอาร์
แต่ผมว่าถ้าใส่ธรรมดามันจะ common เกินไป
แล้วคุณจะใส่แบบไหนครับ
ตีลังกาใส่ ใช่ไหม
จ้องตาใส่
ใส่กับดาน
เออ อันนี้อาจจะไม่ใช่หูกระต่ายนะคะ ถ้าใส่กลับด้านแล้วหูตกลงมาปุ๊บก็อาจจะไม่ใช่หูกระต่ายเลย
ก็จะเป็นลาแทน
เออ
เป็นดองกี้
เป็นอีอหรือเปล่ามันมีให้แค่นี้เอง
มีของเล่นอีกเป้าอ่ะ
เป็นอีอ
มีของเล่นอีกเป้าอ่ะ
พี่เขาพี่ถอนหายใจ
มิวบอกว่าไม่พออ่ะ
เป็นอีอครับ
อ่า เอามาเบิกเลยแต่งตกแต่งหน่อย
อ่ามี Jingle Bell อันนี้เราก็ต้องถอด face shield ออกก่อนสิ
อ่าอ่า
นั่นนะสิ เออครับตา
เออหลับตา ถ้าเป็นเพื่อนพี่ก็ปล่อยให้ glitter เข้าตาพี่ไปเลยแหละ เอาจริงๆ มีโบด้วย มีโบด้วยอ่ะ
เห็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวหัวจะพังหรือเปล่าครับ
จะติดเป็นหูกระต่ายหรือว่าติดที่หูดีอ่ะ หูกระต่ายที่คอไหม ติดที่ผมเหรอ ติดที่หู โอ้ยมุ้งมิ้งเลยอ่ะ มีอีกข้าง มีอีกหูหนึ่งด้วย เออหุย Merry Christmas
เอ้ยนี่ใส่ยังไงอ๋อ
เรนเดียร์
เรนเดียร์มันเป็นกวางไม่ใช่ไหมครับพี่
มิวมิว พี่ว่าถ้ามันเหลืออีกใบหนึ่งน่าจะเป็นของมิวแล้วล่ะ
ก็ให้สกับใส่สองใบเลย
ให้ก้าวใส่สองใบ
นี่ใส่
เออ เหมาะกับเทศกาลปีใหม่
อึ๊บ
เออ น่ารัก นี่ทำไมถ้าเราแต่งแต่งแบบเนี้ยนะเราลองจินตนาการถ้าสมมติว่าบูมเป็นคนแต่งแบบนี้ก็คือจะไม่มีใครชมว่าน่ารักนะ จะไม่ได้น่ารักแบบนี้ เออ แต่มุ้งมิ้ง เออ มิวมีปัญหา เอ้ย มิวกัฟมีปัญหาเรื่องของหมวก
มันมองไม่เห็นเลยมั้ง
อืมใส่ให้การใส่ให้การจ้า มีคนชมบอกว่าน่ารักมาก จริง ๆ แฟนคลับคุณเป็นต่างชาติเยอะมากเลยนะ เหมือน เหมือนเด็กเลยอะ ก็บอกก็เด็กเราเด็กอยู่อะเนาะ
ใช่ยังเด็กอยู่ครับ
ยังเด็กอยู่อะเนาะ มีคนบอกว่ามือพี่กัฟสวยมากกัฟพี่อยากเห็นมือกัฟจังเลย
อ่า
มือเมลมือมิวก็เซ็กซี่ อ่า ถ้าใครอยากเห็นมือข้อแตกก็คือมือบูมเลย ฮะ ก็คืออายมากกลับบ้านรีบทาครีมด่วนเลย เอาจริง ๆ มีคนบอกว่าน่ารักมาก น่ารักมาก น่ารักมาก รักพี่มิวพี่กราฟค่ะจากน้องกิ่งนะคะ เหมือนเด็กเลยทั้งสองคน แล้วก็มีคน ไหนไหนคุณ เออ ไหนถ่ายภาพคู่สมมติว่า กล้องโพลารอยด์มาด้านหน้า เตรียมแคปเลยนะ กล้องโพลารอยด์มาแล้ว ถ่าย เดี๋ยวขอขอจัดหมวกก่อนหนึ่งสองสามแอ๊กเออ
ไหนคือกล้องอ่ะ
สมมติว่าหน้าจอในกล้อง
อ๋อ
กล้องไหนกล้องไหนเอากล้องนี้เอากล้องนี้นะเอากล้องนี้นะกล้องมีจุดกล้องมีจุดนะหนึ่งสองสามหมวกหล่นเอาไหม
มันตัวดีจริงๆ
เออ นี่ โอเคนะ
นะ
หนึ่งสองสามเออ Merry Christmas อ่ะขออีก act หนึ่งขออีก act หนึ่งหนึ่งสองสามเอ๊ะถอดได้แล้วนะ ถอดได้แล้วนะ ถ้าใส่อยู่ไปเรื่อยๆ เราอาจจะมึนได้ เหมาะสมกันที่สุด น่ารักมากๆเลยค่ะ ทั้งคู่ น่ารักมากๆ ทั้งพี่ทั้งน้อง เออยายหนูกราฟฉามขวบ เออ พี่กราฟน่ารัก น่ารัก